สวัสดีจ้านะคะ มาเด้อ กินน้ำขิง ซื้อน้ำขิงเต้าฮวยมาไว้กินหลังกินอาหารจ้าพี่น้อง น้ำขิงนี่ก็มีประโยชน์ แต่ว่าอันนี้มันใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง น้ำขิงเนี่ยมีประโยชน์ลดไขมันนะคะพี่น้อง ที่เฮากินเข้าไปเนาะ แต่ว่ามันก็สิใช้เวลาในการลดไขมันเนาะ มันมีประโยชน์หลายอย่างน้ำขิงเนาะ อันนี้น้ำขิงเต้าฮวย เพราะว่าเคยจากประสบการณ์เจ้าของเว้าให้ฟังเด้อ เคยเป็นคุณแม่หลังคลอดลูกคนที่สอง แล้วกินน้ำขิงมาประมาณ 1 ปีจ้ะพี่น้อง บ่มีไขมันหน้าท้องเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพดีดีนะ ก็ลองหาซื้อมากินเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องนะ แต่ว่าคันกินแบบบ่ใส่น้ำตาลได้ยิ่งดีเด้อจ้ะ หรือต้มเองก็ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้านะคะ ที่กดติดตามกดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้านะ ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดคลิปทำความรู้ต่างๆ อาจจะบ่มีขายสินค้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า